สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ศรีเมืองเอกรายการเลขเด่นดวงดีนะคะวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างดวงของท่านทั้งแปดวันนะคะแม่ผีเสื้อสมุทรเนาะเทพเจ้าแห่งตัวเลขอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะท่านซื้อตัวไหนขอให้ปะขอให้โดนขอให้รวยกันทุกท่านนะคะ เราจะมาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์วันอาทิตย์อ่าโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันอาทิตย์นะคะโชคเขาบอกว่าจะได้จากเจ้าที่บ้านเวลาท่านไหว้เจ้าที่บ้านนะคะถ้าธูปยาวมันก็จะเป็นโค้งเป็นงอเป็นตัวเลขนะคะถ้าเป็นธูปสั้นที่ท่านซื้อธูปมาเป็นกำแล้วมันจะมีธูปสั้นอยู่ก็เอาไปจุดหรือถ้าท่านซื้อเอามาเยอะๆธูปสั้นอะนะมีสิบมีห้าสิบแล้วแต่ท่านจะไปซื้อที่ไหนนะหยิบขึ้นมาแล้วก็ขอก็จะเป็นตัวเลขถ้าเป็นธูปสั้นนะหรือท่านไปทำบุญที่วัดไปเสี่ยงเซียมซีนะคะหรือไปถวายเทียนเข้าพรรษาใบอนุโมทนาบุญก็ได้นะขันน้ำมนต์ก็ได้ไปเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะคะหรือไปทำบุญบ้านเพื่อนเลขที่บ้านทำบุญบ้านตัวเองก็เลขที่บ้านตัวเองวันที่ก็ได้นะไปบวชพระก็อายุพระก็ได้นะอายุพระที่ไปบวชก็ได้วันที่ก็ได้ได้เช่นกันเพราะมันเกี่ยวกับบุญเจ้าที่ก็บุญบวชพระหรือทำบุญบ้านก็บุญทั้งนั้นเลยเลขนั้นมีเก้ามีห้ามีสี่นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะวันจันทร์ เลขจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันจันทร์นั้นโชคลาภอากงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งวาสนามาแล้วท่านที่เกิดวันจันทร์เลขบ้านเลขรถเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะเลขคนท้องให้โชคผู้หญิงขาวอวบให้โชคท่านซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านจะเป็นตู้เย็นจะเป็นทีวีจะเป็นของอะไรก็ช่างมันจะมี number ของมันอยู่นะก็ลองดูว่าเป็นเลขอะไรนะคะเลขนั้นมีหนึ่งมีศูนย์มีสองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรวันอังคารวันอังคารโชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์ท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านที่ใช้อยู่ใช้บ่อยๆโทรคุยเรื่องการเรื่องงานนะคะหรือเพื่อนอาจจะโทรมาบอกเลขเด่นเลขดีเลขดังเบอร์โทรศัพท์เพื่อนก็ได้เลขที่เพื่อนเอามาให้ก็ได้นะแต่อย่าลืมเลขของตัวเองนะคะแล้วก็เลขรถรถใหม่ป้ายแดงหรือเพื่อนมาเที่ยวหาใครมาจอดหน้าบ้านใครผ่านหน้าบ้านเลขรถป้ายแดงได้หมดสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะถ้าไม่มีรถเราไปไหนถนนหนทางเราเห็นรถป้ายแดงมันสะดุดตาก็ลองจดเอาไว้พิจารณาเลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีสี่มีเก้า สามตัวมาหนึ่งตัว สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางวันเขาบอกว่าจะได้จากเลขคำนวณค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์บัตรคิวไปโรงพยาบาลธนาคารหรืออายุพ่อพศเกิดพ่อถ้าพ่อเสียแล้วอายุพ่อพศเกิดพ่อก็ได้เช่นกันหรืออายุเจ้านายก็ได้ลุงก็ได้ถ้าไม่มีพ่อหรือพ่อนะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเลขนั้นมีหนึ่งมีสองมีสี่ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าอายุแม่พศเกิดแม่นะคะแม่นะก็ได้ถ้าแม่เสียแล้วอายุแม่พศเกิดเจ้านายที่เป็นผู้หญิงบัตรทำงานเลขที่บ้านหมาแมวออกลูกออกหลานเลขที่บ้านก็ได้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนมีสามมีแปดมีหนึ่ง สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพฤหัสเขาบอกเลขเก่าเลขบ้านที่ท่านตามท่านไปบวชไปถือศีลหรือนางไม้นางตะเคียนนะคะที่วัดนั้นๆลองไปขอดูหรือแม่ชีอาจจะบอกโชคก็ได้เช่นกันสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสโชคมีน้อยการที่โชคมีน้อยมันแล้วแต่โชคของใครของใครเลขเด่นนั้นมีสองมีศูนย์มีสี่ สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันศุกร์นั้นเขาบอกว่าโชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จากเจ้าที่นะคะเจ้าที่เราไปเจอรถอุบัติเหตุก็ได้เช่นกันเจ้าที่บ้านเราอาจจะให้โชคลองขอท่านดูนะจุดธูปเมื่อเราไปเจอรถกลางท่ากลางทางอุบัติเหตุก็ลองจดเอาไว้ซื้อเลขรถเขาเบอร์โทรศัพท์ท่านอาจจะมีสองเบอร์สามเบอร์นะเบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกเอามาซื้อดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์เลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีสี่มีหก สามตัวมาหนึ่งตัว สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรวันเสาร์โชคเขาบอกว่าจะได้จากจะได้จากนางไม้นางตะเคียนนะขึ้นที่วัดหรือเขาไปเอามาใกล้บ้านเอาแป้งไปลูบไปขออย่าไปขูดท่านก็เจ็บเหมือนกันเนาะถ้านั่งถือศีลสมาธิที่บ้านก็ได้นะอาจจะมีคนมาบอกผู้หญิงตัวเล็กๆแต่เป็นผู้หญิงนะที่จะมาบอกอ่าเลขนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์อาจจะฝันแปลกฝันโน่นฝันนี่แล้วก็เลขที่บ้านของท่านเลขที่อยู่อาศัยที่บ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์เพราะบางคนนอนบ้านเจ้านายเป็นแม่บ้านนอนที่โรงงานนอนที่ออฟฟิศที่เราอยู่ที่เรานอนเลขนั้นมีสองมีหนึ่งมีเจ็ด สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะแล้วก็เลขที่อาจารย์ศรีคำนวณเอาไว้แล้วนะคะข้างบนเด่นสามเด่นห้ารองสองเด่นสามเด่นห้ารองสองดับเจ็ดชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มานะเลขดับนะคะข้างล่างเด่นเจ็ดเด่นหกรองแปดข้างล่างเด่นเจ็ดเด่นหกรองแปดดับหนึ่งชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาได้เช่นกันก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะขอขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรีนะคะทั้งใน YouTube ทั้งที่คนเอ่อจาก YouTube โทรดูดวงกับอาจารย์นะดูโทรคุยสี่สิบห้านาทีสามร้อย สองคำถามเก้า ก้าสิบเก้า โทรคุยเช่นกัน หนึ่งคำถาม สี่สิบเก้า บาท ก็โทรคุยเช่นกัน ขอบคุณในเพจใน YouTube ในกลุ่มปิดที่ให้อาจารย์ศรีทำเลขชุดให้เลขคู่โต๊ดอาจารย์ทำให้นะ ขอบคุณท่านที่ติดตามอาจารย์ Facebook ไปติดตามอาจารย์ใน TikTok ด้วยเช่นกันนะคะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมขอให้ทุกท่านรวยรวยไปด้วยกันนะ ขอบพระคุณมากค่ะ โชคดีค่ะหวัดดีค่ะงวดหน้าเจอกันใหม่เนาะ